โครงการโรงเรียนเกษตรกรตามพระราชดำริเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชชนิดเดียวกัน โดยทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งจะใช้ปัญหาในการทำงานในแปลงเพาะปลูกมาเป็น สิ่งที่จะกระตุ้นความอยากเรียนรู้ ตั้งแต่เริ่มการวางแผนการเพาะปลูกนะครับแผนการตลาด แผนการผลิต เรื่องของการดูแลการเจริญเติบโตของพืชให้เป็นไปตามความต้องการของพืชแต่ละระยะ เรื่องของการดูแลเรื่องของการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช การบริหารจัดการการเก็บเกี่ยวให้ผลผลิตมีคุณภาพ และมีมาตรฐานตามที่ตลาดความต้องการ รวมทั้งการจัดการบริหารจัดการเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้สามารถมีรายได้หรือมีรายรับเป็นไปตามรายจ่ายของครัวเรือนที่กำหนด ซึ่งการทำงานเรื่องราวเหล่านี้เป็นการทำงานที่ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้ ให้คำแนะนำ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราก็จะมีการฝึกทักษะ การวางแผน การแลกเปลี่ยน การเรียนรู้ การสร้างการมีส่วนร่วม ซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชชนิดเดียวกันเนี่ยได้มองเห็นถึงปัญหา ได้เรียนรู้วิธีการของเกษตรกรที่เป็นเพื่อนเกษตรกรด้วยกันเองนำข้อเสนอแนะดีๆนำแนวทางปฏิบัติที่ดีของแต่ละคนมาพูดคุยกัน ได้เกิดการแลกเปลี่ยน และนำไปสู่การสร้างผลผลิตที่มีมาตรฐานมีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการ ซึ่งเมื่อดำเนินตามกระบวนการเรียนรู้ตามโครงการ ส่งเสริมหรือโรงเรียนเกษตรกรตามพระราชดำริแล้วเนี่ยเกษตรกรที่ร่วมโครงการเนี่ยจะมีผลผลิต ได้มาตรฐานและแก้ไขปัญหาการผลิตตามที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องที่ท้องถิ่นได้ การใช้องค์ความรู้ร่วมกันแบบนี้จะทำให้เกิดความสามัคคีในชุมชน เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันกับทางเกษตรกรด้วยกันเอง และเจ้าหน้าที่อันเป็นแนวทางตามที่พระราชดำริได้กำหนดไว้ โครงการโรงเรียนเกษตรกรตามพระราชดำริเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงรับไว้เมื่อปีพ.ศ.
2542 ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นสำหรับกรมเสริมการเกษตร ซึ่งจะนำปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อให้การทำงานตามโครงการโรงเรียนเกษตรกรตามพระราชดำริเนี่ยได้ขยายตัวออกไปยังทุกๆจังหวัด ซึ่งกรมเสริมการเกษตรได้นำแนวทางเหล่านี้ไปขยายผลในทั้ง 77 จังหวัด เพื่อให้ทางชุมชนเกษตรกรได้มีกระบวนการเรียนรู้ตามหลักตามแนวทางที่พระราชทานและได้รับไว้ ซึ่งกรมเสริมการเกษตรเนี่ยจะนำแนวทางเหล่านี้ไปขยายผลและให้เกิดผลสำเร็จกับประชาชนและเกษตรกรอย่างดียิ่งต่อไป